เที่ยวกันไหม
ขอบคุณครับ ไปเที่ยวกันไหม
จะไปก็รีบไป
<laughs> ไปกินตับกันเลย
ไปกับพี่แล้วสบาย
ใช่
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
สวัสดีจ้าลูก
พบกับยายแขกเตลิดเปิดเปิงกินตับ
เชียวช้า สวัสดีไหมลูก ทุกพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวลูกนั้นชอบทานตับไทยตำมั่วตำสู้ตำแตงจะมัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานลูกสนใจไหมตับหวานลูกสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้ลูกกินตับ ตับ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  มองไม่ค่อยเห็นเลยลูกจ้าเอ๋ คือแม่ชอบกินตับเด็กไม่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กนี่แหละท่านเหล็กลูกคงเข้าใจของหวานของมันของข้าวไม่เอาไม่เอามาสะบัดต้องใส่ถ้าไปตับแล้วแม่ยอมตายถ้าไปตับแล้วแม่ยอมตายก่อนนอนครั้งใหญ่ต้องได้กินตับ ตับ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 
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ ขอบคุณครับ
มีทานไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับหมูลูกจัดจิตใจไม่ต้องหัดเดี๋ยวพี่ทำให้เพราะพี่ชายไม่ตามกระแส รับรองอร่อยแน่ๆรับรองอร่อยแน่ๆขนาดตุ๊กแกเองต้องกินตับ
ที่มีประโยชน์และไม่มีโทษได้โปรดรับทานกินได้ทุกวี่ทุกวันทั้งน้องต้องการตับหวานจัดไปคนอื่นเขากินไม่ให้ท่านน้องสอมไหว
กินได้คนเดียวจ้า เฮ้ยอยากกินตับจังเลย
เที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปเที่ยวกันไหม
พี่พาไปกินตับ
ขอเสียง